แกะมาดูเร็วของเล่นที่ป๊าป๊าสั่งซื้อมาให้มาแล้วเมื่อกี้ไทก้าบอกไทก้ารักอะไรนะ ไทก้ารักป๊าป๊าใช่ไหมไหนพูดสิ พูดสิ
รักป๊าป๊า
รักมากไหม
รักมากที่สุด
โอ้โหรักมากที่สุดเลย ลองแกะดูซิป๊าป๊าซื้ออะไรมาให้ลูก
ต้องให้ป๊าป๊าแกะให้
ดูสิดูฝั่งนี้สิ นี่เป็นรูปอะไรนี่รูปอะไร ไหนดูสิ
แกะให้เลยนะป๊าป๊า
มาสิมา
เย้ เย้
ตัวอะไร โอ้โห
ตอนนี้ มีสั่งดาวเอ็น ซูเปอร์
โอ้โห ว้าว ไทก้าช่วยป๊าป๊าฉีกออกมา โอ้โห ชอบไหม ชอบต้องจุ๊บ5จุดกันนะ
ป๊ามี ที่ คือ
เอาไปอวดมาม้าเร็วอ่ะถือไปอวดมามีก่อน โอ้โหไป ชอบป่ะ ไปเลยไป อวดมามีสิ ป๊าป๊าทำงานซื้ออะไรมาให้ไทก้านะ โอ้โห
ไทก้าบอกมามีก็ซื้ออีกแล้วนะ
ไทก้าซื้ออีกแล้วนะ โอ้โห อ่ะให้มาม้าดูดิ
ไอ้โอ้กระเป๋าเยอะนะ
โอ้โห
อันนี้หมูแผ่น
โอ้โห
อันนี้ หมู
ย่า ย่าย่าย่า แต่ไอ้ไหนนะป๊า
ได้เลย
แกะตรงนี้กับตรง แกะตรงนี้กับตรงนี้กับตรงนี้กับตรงนี้
มาว่ามีเยอะมีเยอะ อันนี้ขนมอันนี้ขนมป่ะเอาลงค่ะ
หอมหอมเอาคัตเตอร์มาเลย เอาไม่ต้องละ โอ้โห มีปืนอีกแล้วเหรอ